เอาละวันนี้ก็อยู่กับเขินจนหัวงอกโย่สำหรับใครที่กำลังมองหาซื้อขาย ID นะครับผมขอแนะนำกลุ่มนี้นะ กลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับผม กลุ่มนี้เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย30,000กว่าคนเลยนะ และสำหรับใครที่ไม่อยากโดนบิดเนี่ยหรือว่าบิดแบบบิดแรงๆเนี่ยผมขอแนะนำนะครับผมให้ไปกลางกับแอดนนท์นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นแอดประจำกลุ่มนะ นอกจากนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากหา ID เนี่ยไปเปิดหรือสร้าง ID ใหม่แบบโหดๆเนี่ยเขาก็มี ID ดองเพชรขายนะ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันเลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะครับกลุ่มนี้เข้ามากันได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปและหน้าจอ ได้เวลาลากหัวคมออกลง จะซัดหน้าพวกมึง
เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบกับบอกกัญชาบัลลา
ผมอาจจะไม่ได้ทำตารางแบบแชงแล้วนะ เพราะว่าแม่งเขียนฟอนต์จนฟอนต์คือหายไปเฉยเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดโดยรวมกันแล้วกัน เบนเนี่ย skill 1เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความแรงมาก แต่ผมบอกเลยว่าอารมณ์คล้ายกับ Negative ของไอ้นี่นะเพโลน่าก็สามารถใบ้ skill อะไรได้นะ คือเรายิง skill นี้โดนเมื่อไหร่ เราไม่ต้องกลัวเราวิ่งไล่ตบแม่งเลยเอาลูกซองเนี่ยหวดหัวมันไปเลยนะ ต่อมาใกล้ท่ายิงเนี่ย ผมบอกเลยว่า skill 2เนี่ยยิงค่อนข้างแรงแล้วก็ไกลมากนะ แล้วแถมแม่งยิงทะลุ มันยิงทะลุทุกอย่างอะมันกำแพงอะ คือขอแค่เรากดล็อกเป้ามุมขวาบนอะเราจะเลือกตัวไหนเรากดเลยเว้ยเราแค่เอาหน้าที่กำแพงอะแม่งยิงทะลุไปนะ อันนี้ผมไปเจอใน TikTok มานั่นเองนะ ก็คลิปคนเดิมมันเอง แล้วก็คุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะคล้ายของอุนตินิดนึงนะคือ มันจะเป็นตัวที่ติดสถานะแป๊บเดียวนะแค่ 80% นะคือจะไม่มีโอกาสติดเลยนะแป๊บเดียวหายไปเลยประมาณ1วิมั้ง1วิ2วิหายเลย จากปกติตัวอื่นนี่จะติดนานๆใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ครับไม่ครับไม่ครับยืนได้ด้วยแถมเป็นโล่ด้วย แล้วเป็นโล่ที่มี skill knockback ด้วยอีกต่างหากการตีปกติครั้งที่3ใช่ไหมแล้วก็ skill ยิง skill 2ก็ knockback อีก มีอารมณ์คล้ายๆแชงนะ ตอนโจมตีศัตรูด้วย skill 2จะเพิ่ม เวลา cooldown skill ของศัตรูนะ30%เลยนะคือแบบว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงจะใช้เหรียญลดเปอร์เซ็นต์ในการ cooldown มาก็จริงเนี่ยโดนตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็นานอยู่นะบอกไว้ก่อนกว่าจะ reset skill ให้ใช้อีกรอบเนี่ย ต่อมาสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% แล้วเวลา cooldown skill 2 15% ครับเมื่อเราเนี่ย โจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะข่มขวัญหรือว่าไอที่เป็นแบบว่าโดนใบนั่นเองนะนะเรียกว่าข่มขวัญนะ ต่อมาจะสร้างความเสียหายลดลงและความเสียหายโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น 50% เมื่อเราเนี่ยอยู่ในธงตัวเองนะก็ประมาณนี้ เห็นไหมก็ตัวเก่งใช้ได้อย่างที่เกริ่นไว้ในคลิปแชงนะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัว legend ที่มาแล้วเก่งจริงๆนะเบนเนี่ยและตัวมันแบบเท่ด้วยนะเอาบอกไว้ก่อน ตัวมันจะไม่มึนงงแล้วก็จะไม่ปลิวด้วยนะครับเมื่อเราเนี่ย มีเกณฑ์สมบัติเนี่ยมากกว่า 80% เนาะในธงตัวเองนะอันนี้ต้องในธงของตัวเองนะเว้ยไปธงของคนอื่นไม่ได้นะ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตได้ 15% ลดเวลาคน skill 1 15% นะครับเมื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามกระเด็นอันนี้คล้ายแชงนะแต่อันนี้จะเป็น skill 1แทนเนาะแชงจะเป็น skill 2ก็มีคร่าวๆประมาณนี้แหละ ตัวมันดีตรงที่ว่ามันต้านสถานะได้นะครับคือแชงไม่ใช่แชงดิอาคายนุอะไรพวกนี้เนี่ยที่ทำให้มันติดสถานะต่างๆเนี่ยมันก็จะติดแค่แป๊บเดียวนะ 80% เองนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่านะ คลิปนี้น่าจะลงวันจันทร์ได้กว่านะเพราะว่าวันอาทิตย์ผมมีหลายอย่างที่ต้องเคลียร์คือมีหลายเกมมากนะครับ นอกจากวันพีซที่ต้องมารีวิวเบนแล้วยังจะต้องไปเคลียร์รหัสหลักในอีเวนต์อีกเพราะว่ามันได้50เพชรเลยนะ10,000แต้มอ่ะแล้วเกนชินผมก็มันอัปเดต patch ใหม่มาเมืองใหม่มาผมยังทำ quest ไม่เสร็จเลย เพราะว่าผมจะเก็บเพชรรอตัวละครที่ผมชอบมากๆนะใน patch หน้านั่นเอง แล้วก็ Tower of Fantasy ก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วก็อยากเข้าไปเก็บ โลสักหน่อยหนึ่งเนาะเผื่อแบบ Cover B มานะ หลายคนบอกมึงพูดถึงเรื่องอะไรงงไปหมดแล้วโอเคเราเป็นสายโล่เราควรจะดึงธงแรกนะ คือ ตอนนี้ไม่มีสายวิ่งแต่ไม่เป็นไรเรามีเบนอีกตัวหนึ่งให้เขาดึงไปดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางกันดีกว่านะ เราไม่สนนะแม่งก็ไม่ไอ้นี่ด้วยยาหนอขาว เอ้ยโอ้ยยิงโดนด้วยว่ะเฮ้ยเจ๋งอ่ะเห็นปะยิงโดนแล้วเลือดมันจะ เด้งขึ้นด้วยนะเห็นปะเมื่อกี้เนี้ยพอหลังข้าวแม่งยิงจากตรงเนี้ย แล้วมันยิงทะลุทุกอย่างนะเห็นยังเจบอกว่ามันยิงทะลุ โล่ด้วยนะนี่อย่างเนี้ยเราก็บวกแม่งเลยเนี่ยโดฟามันโก้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันไม่สามารถใช้ skill ตั้งกำแพงได้อะผมบอกเลยนะ DPS หายอะโดฟามิงโก้อะ หลบหลบทำอะไรเอ่ยดูนะเห็นปะเราติดสถานะแป๊บเดียวเอง อะไรอะไร หุ้ยสองตัวอย่างนี้ข่มขวัญ หนีไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปัง โดนนะโดนนะบอกก่อนโดนนะเว้ยเอาดิกระสุนคมๆมามันจะมีอยู่เจง เฮ้ยอีโซฆ่าไปโอเคจริงๆเราลาดเขานะเพราะว่าเขาทำ damage เลลี่มาอยู่แล้วนะผมก็ มันโดดลงมาผมก็ฆ่าไงใครของฟรีใครไม่ชอบบ้างอะอยู่ๆมันโดดลงมาให้เราฆ่าจริงๆเราสู้กับโดฟาเมงโก้อยู่ในเมื่อกี้เนี้ยอะไรเอ้ยเฮ้ยทีมตัวเองทีมตัวเองใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ boost หมดผมไม่ได้ใช้ boost ด้วยนะ วายลองกับตันประทัดลองกับตันวะ เฮ้ยมันเก็บเลือดมันเก็บเลือด เฮ้ยแชงตอนนี้มันมีฮาคีนะแชงอ่ะมัน เอายิงไม่โดน หลบได้เว้ยแล้วมึงโดนใบไปเรียบร้อยมึงใช้ skill ไม่ได้เดี๋ยวกูจัดการเองหัวหน้ากูอ่ะเฮ้ยถอยไปเพื่อน เดี๋ยวฉันเอง นี่ไงผมขวัญเราก็อยู่นานอยู่พอสมควรนะไม่ใช่ว่าแป๊บเดียวนะ ยิง เฮ้ยมันแทงเราไม่โดน เฮ้ยอยู่กับแชงตัวเดียวเนี่ยนะอ้าวยิงไปลืมไปว่ามันมีฮาคิสีแดงอยู่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถ้าจะลุมมันนะไปธงอื่นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวธงจะเสียหมดเนี่ยกูว่าแล้ว แล้วก็ตายนะประเด็นน่ะ เฮ้ยชนะเฉยเลยโอเคดันดัมอีกแล้วแม่งเอ้ยอย่ามาลองยิงกำแพงบ้างอะแต่ว่าเบนเบคแมนเนี่ยผมแนะนำนะเว้ยให้ไปใส่เหรียญสายโล่ดีกว่าพวกก็อตเอเนลเหรียญเดโตซ่าชูก้าฟูจิโทระโคลาซอนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ก็เป็นเหรียญของ กลุ่มไคโดนะมีหลายอย่างที่มันใช้ได้หมดอะ เผื่อบางคนอาจจะทำเหรียญให้เบนนะ และแชงเนี่ยเมื่อวานแชงผม รู้ ทุยลืมพูดถึงเหรียญเลยคือแชงเนี่ยใช้3 OR นี่จะ god มากๆแต่ใครไม่มีก็ใช้ลูฟี่ไปก็ได้นะครับ แนะนำให้เป็นลูฟี่2ปีลูฟี่เดโรซ่ากับลูฟี่เกียร์4นะเนี่ยเซตเหรียญเนี่ยผมบอกเลยว่า god จัดจัด โอเคเราไปใส่โล่เราก็ดึงธงแรกไปนะครับ แล้วก็ชาร์จเก็บธงรอไปก่อนเราไม่ต้องรีบนะเราเป็นตัวที่ จะต้องชาร์จเก็บธงก่อนนะว่าเผื่อการใส่โล่มาดึงธงเอ้ยใส่โล่อะไรล่ะสายวิ่งฝั่งตรงข้ามอ่ะมาดึงธงเรานะนั่นไงมันไม่ใช่สายวิ่งว่ะพระบาทสมเด็จพระบรมินทร์ <laughs> อ้าว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลของฟรีแม่งหล่นมาผมแล้วว่าตาเมื่อกี้ของฟรีก็หล่นมาอ่ะเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย ไปแชงไปที่อื่นนะเป็นตัวไอเนี้ยทำไฟอ่ะ เดี๋ยวเรากันธงเอง จะกันธงแล้วแต่เลยไปธงอื่นก็ได้วะเดี๋ยวแพ้อีก เดี๋ยวเราชาร์จเก็บธงนี้ต่อนะครับ เราต้องเล่นอย่างมีสติและดู minimap บ่อยๆนะเกมนี้กันธงดีๆนะเฮ้ย เปี้ยง ตกเขาไป <laughs> เอาไม่ตกเว้ยเดี๋ยวเราให้เบนตัวนั้นฆ่าสิ นี่เราอุตส่าห์แบ่งคิวแล้วเนี่ยเราเป็นคนนำ damage นะเว้ยมาดึงธงดิ พาดึงธงไปก่อนนะเพื่อเอาความได้เปรียบของเรามาก่อนนะตอนนี้ boost เราขึ้นนะ มันบุกบ้านเรา2ตัวมีตัวกำลังจะขึ้นมาอยู่2ตัวนะครับ เนี่ย skill นี้มันไม่ค่อยแรงมากก็จริงนะแต่ว่ามันเนี่ยมันเกรียนตรงที่ว่าเนี่ย มันติดสถานะข่มขู่ไงเนี่ยแล้วคือตีที่3อ่ะแม่งกระเด็นเว้ยมันสามารถทำให้กระเด็นตกเข่าไปได้เลยนะผมบอกว่าแม่งโคตรเกรียนเฮ้ยลูฟี่มาว่ะ เฮ้ยมันไม่โดนเหรอ นี่ไงไปไหนก็ไป เฮ้ยเรลลี่มัน dodge ใครมาได้วะมันยังมี super amulet เอ้ย อ่าฮะถึกนะเว้ยกูถึกนะกูถึกนะ เนี่ยถ้าเกิดเกรดธงเราเกินกว่า 10% เนี่ยเราจะไม่ล้มเราไม่มึนงงนะ เปี้ยงเข้ามาให้ไง1 2 3เขาลุกแล้วมั้งอ้าวแม่งยังล้มอยู่เหรอเนี่ยชิบหายแล้วเราไม่อยู่ในธงด้วยโอเค เอ้ยทำไมเลลี่ตัวนี้มันยังมีออร่าอยู่วะ มันบั๊กเหรอ เออเอา4ธงแม่งไปเลย ไปอะไรโอ้โหนี่ไงเราติดของขวัญเนี่ยติดของขวัญก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าเบนเนี่ยมันจะติดแค่แป๊บเดียวเนาะเพราะว่าตัวมันล้างสถานะไงล้างสถานะเร็ว 80% เลยนะ ตัวเนี่ยตัวเก่งมากแล้วเล่นมันมากตัวดิขนาดเรามีแชงนะตัวที่แบบทำ damage ได้ดีที่สุดในเกมนะในตอนนี้นะ ผมยังได้ MVP อะครับแค่ยืนทั้งเกมอะ ได้แถมอีกตาหนึ่งแล้วกันนะเพราะตาแรกมันดูแบบผมตัดเร็วเกินไป เฮ้ยฝั่งตรงข้ามแม่งตึงว่ะ MVP มา2ตัวเลย พี่เสกว่ะ พี่เสกจะสู้พี่งอก มีพี่งอกถือซองควงอ่ะ หวดหน้าเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อเออว่าลืมด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไงผมนึกว่าข้างบนมีธง A ธงแรกอ่ะผมก็งง แล้วทีมเรามันเล่นสายโล่3ตัวเลยมันบ้าปะเนี่ย แล้วไม่มีใครขึ้นธงดีไปเว้ยฝั่งเราอ่ะโคตรเจริญพร โอ้โหยิงโดนกราฟจังหวะนี้ target ธงโคตรเร็วเนี่ยเออว่ามีกำแพงตรงนี้อยู่นี่ว่าเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวมันทำได้จริงนะเว้ย นี่ไงใบแม่งเลย เมื่อมันโดนใบแล้วจะกลัวทำไมล่ะ ดึงเดี๋ยวดึงเอง รอแม่งเข้ามาวะทำอะไรไม่ได้หรอกคิดอ่ะ ขยัน stack ติดสถานะไปด้วยอ่ะบอกเลยแม่งโคตรเกรียนอ่ะ ไม่ต้องเป็นเพโลนาแล้วเพโลนาเล่นยากใช่ไหมนี่ไป skill มีมาตัวใหม่แล้วผมขวัญไงเนี่ย skill ก็รีเยอะด้วย1 2 3นี่กูยิงข่มขวัญมันไปอีก เปี้ยง โอ้ย ตัวมันถึกนะ อะไรลุมให้ลุมเลยถึกก็แย่แล้วเพื่อนต้องช่วยนะเพื่อนต้องช่วย ผมต้อง เอาตีไม่เข้าอ่ะครับดูดิตีไม่เข้าอ่ะคิด ได้ข่าวว่า meta เราอ่ะ meta มานาน ติดอันนี้มันติดสถานะรออยู่นะมันไม่สามารถฟื้นฟูเลือดได้นี่กูลาดแม่งด้วยรออ่ะ เฮ้ย
อาจารย์ตัวเอง
นี่ไงใบ skill นี่นะผมจะยิงโชว์นะเว้ย อ้าวยิงโดนใครไหมอ้าวมันตายก่อนนี่หว่าโอ้โหมันล้มด้วยหนึ่งตัวจบแล้ว อ้าวมาลาดเพื่อนแม่งเลยครับทีนี้คิวไง5ธง ไม่นะไม่คิวแล้ว เกือก เอ้ยนี่ไงมันสามารถยิงข้ามฝั่งได้นะผมล็อกเป้าที่ลูฟี่นะดูนะ อ้าว จะล็อกเป้าที่ลูฟี่แต่ว่าโอเคมันล็อกเป้าลูฟี่แหละมันเป็นลูฟี่ฟิล์มเลสเฉยเลย ไอ้รอเนี่ยมันยังไงวะเนี่ย ข่มขวัญไงข่มขวัญรับน้องอะไรเงี้ย เฮ้ยมึงไกลข้างหลังสิลูฟี่มันอยู่ข้างหลังนะเว้ย โอเคเอสกันธงอยู่นะกับรอเราแค่กันธงกลางให้เพื่อน เราก็ยิงรุจิแม่งเลย เพี้ยงเขาให้ไงมันไม่แรงนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เหรียญมันโหมดเท่ากันมันเป็นสายโล่ด้วย เนี่ยบอกแล้วเนี่ยตัวมันเก่งมากนะเบนเนี่ย แต่ที่แต้มผมน้อยคือผมรอเล่นตัวมันตัวเดียวไงซึ่งถ้าเกิดผมหยิบลูฟี่ X มายังไงแต้มได้มากกว่านี้แน่นอนนะจะได้ MVP ง่ายๆด้วย ตัวมันกันธงโหดมากๆเลยนะแถมแบบยิงโคตรข้างไกลนะแนะนำนะอีกตัวหนึ่งตัวที่แนะนำให้ สุ่มเก็บไว้ทำในทีมนะเก่งจริง โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฮัลโหลบ๊ายบายฮัลโหลเฉยเลยกู ช่วงนี้เริ่มหลอนทำงานเยอะ